สมดดไเลอที่งมอเมืก <No. S 1> ี้มันหลุดไปแต่เมื่อไหร่ไม่รู้โอ้ลึกมากคิปนี้สวัสดีค่ะอืมอุ้ยอันี้เขาเรียกอะไรนะเอมอสเขียวไปหมดมอสไม่ถึงกบเขียวนะเขียวมากว่าพาส

เนี camping, går stand ่ยคาปิ้งอยู่ตรงหน้าตั้งแตนน้คมาทางฝั้นซ้ายขเาฝั่งเขาจะเรินอตนเ่นี่้เราจะ้นไป้นมปขปข้น่ไปนไปไปนนไ้นนน้นู้นขข้าขปปิ้งทางนี้ทางเดินแต่ว่าต้องอ้อมกลับมาอีกที จะใส่ทีว้าดูต้นไม้ต้นนั้นน่ะมันลูกลูกชายไม่ได้มาเฮ้ยอีเอ๊ะโอเยสปะเยสแเรมเขามีคนเกะสละต้นไม้ให้ไปยืนดู เด้ออีเวโอ้โหอีสโกนมันเนเลวไอ้ใช่อีสโกนไม่ดีนะไปเขียนต้นไม้ไม่ดีไม่ดีใช่้นเไออเมสี่ยดีเอ

Hvorfor, hvorfor er det så ham lige beskudt her? Har han en hund? Ja, den har en udnævnt til general. Mm. Hunden er fantastisk. หายให้ให้ครบอ oh. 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 Mm ุ้ยอ้วเอ้าอ้วแล้วทำไมมันมันเหลือแต่ต้นอ้วดูเด็กๆขึ้นไปนั่งเล่นกันดีเดยไม่ได้กลัวเลยเนาะดีเอให้เลยะไหนอ่ะในต้นมันดีเด๋อว้วดีเดยเหียยอ้ดีเดยอใค่เล่นเลอเหียอ๋อต้นใหญ่มากล้ม ใเออั่ะนีเนเดนเียร์อลีเดียลีขึ้นั่นคือเด็เองจะต้องหัวคันกอย่าพาซื้อประเนเ็กเียกันบกเดินเล่นก่อนเดินเล่นกาศหนาวแต่ก็เดินเล่นกัน นี่ถึงแลว้วคัมปิ้งของเราแต่เราเดินผ่านมันเข้าไม่ได้ เราก็ต้องเดินไปเดินไปที่เอเดินไปที่ทะเลอีกครั้งนึง Karpefolie. Hmm? -folie, hedder den. Karpefolie. Samme de har i have. Nå, ja, ja. Omme ved terrasse. Mm. Okay. Okay. Camping, den er, den er lagt meget. Ja. Gammel lille campingvogn, ja. Den er lagt Nej. Okay. Mm. Jeg tror, det er en, det er en split. Mm. Ah, <tryk> ah. น่ารักค่ะ่ายปิงวงแบบเล็กๆเหมือนเหมือนบ้านบ้านเล็กๆสำหรับนอนสองคนเนี่ยแต่ว่าน่าจะมันมีห้องน้ำดีฮ้าช่ชยเลสเนี่ยคือคุณคือเกิือนหาชอยเลสเอาเนาะอืมไม่มีห้องน้ำได้งแล้ซื้อ

<går> mm, mudder, hoppe, hoppe. Det <laughs> er <hører> kurle grise. Ja. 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 อ๋อ,อเ, <konuş> เรือไซล์ละกวาแค่พิกา c โยนนเนี่ยเรือสองคำนี้แหละที่เป็นขื่นอ,อืมเป๊ะอออ

น่ารักนี่น่ารักคลิปนี้แค่นี้ก่อนเนาะทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่อย่าลืมกดซับสไครกดถูกใจและ เอ่ยกดถูกใจให้กำลังใจพาทัวร์ด้วยนะคะคลิปนี้แค่นี้ก่อนเจอกันใหม่อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยเพื่อไม่ให้พลาคดคลิปต่อไปขอบคุณค่ะ